สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ จตุพรพรหมพันธ์นะครับได้ ออกมาท้าทักษิณชินวัตรกล้าไหมครับ กล้าที่จะแถลงสัจจะวาจาสักครั้งหนึ่งไหมครับ ว่าจะประกาศกลับไทยก่อนการเลือกตั้ง ถ้าไม่มาเนี่ยก็ให้ประชาชนอย่ากาบัตรเลือกพรรคเพื่อไทยทักษิณกล้าไหมครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าแฉดีลลับจำนำข้าวภาคสอง จตุพรฟันธงทักษิณหมูในอวยประวิตร เกิดอะไรขึ้น นายจตุพรพรหมพันธ์ได้ พูดใน Facebook Live ประเทศไทยต้องมาก่อนนะครับตอนตีมึน จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่าทักษิณเนี่ย ควรจะมีสัจจะวาจาสักครั้งหนึ่งนะครับ กับการจะเดินทางกลับมาในประเทศไทยให้ได้เสียงแลนสไลด์ด้วยการแถลงเป็นเดิมพันเอาให้ชัดเจนนะครับ ว่าจะกลับก่อนการเลือกตั้ง หากไม่กลับประชาชนไม่ต้องเลือกเพื่อไทย หรือจะเลือก กลับหลังเลือกตั้งก็ได้นะครับแต่แถลงให้ประชาชนได้รับรู้สิครับ ถ้าไม่กลับให้ประชาชนมาไล่รัฐบาลเพื่อไทยได้เลย กรณีสถานีโทรทัศน์ Voice ที วี ขึ้นข้อความบอกว่าเชิญสัมภาษณ์แล้วแต่ไม่มา ทั้งประยุทธ์ทั้งสุเทพทั้งจตุพรเนี่ยนะครับ กรณีนี้ข้อเท็จจริง Voice ที วี ไม่เคยมาชวนผมเลย จึงเป็นพฤติกรรมตีกินครับที่แสดงเจตนามัดให้ผมเนี่ยเป็นพวกเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แล้วก็พวกของนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งเป็นความเท็จไม่ควรจะนำมาใช้ และผมไม่ใช่พวกของสองคนนั้นนะครับ ส่วนทักษิณใช่เลยครับเป็นพวกเดียวกันเอาไปมัดรวมกับพลเอกประยุทธ์และสุเทพได้เพราะว่าสมยอมให้ยึดอำนาจในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีทักษิณจะกลับบ้านโดยใช้ใจอย่างเดียวไม่ใช้กฎหมายแล้วก็จะให้อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาว และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยประกาศเนี่ยนะครับเอาอย่างนี้ไหมครับ คุณทักษิณเดิมพันกันเลยไหมครับ ให้พรรคเพื่อไทยแถลงมาเลย ถ้าเกิดทักษิณไม่กลับก่อนการเลือกตั้ง ก็ไม่ต้องไปเลือกเพื่อไทย เมื่อประกาศจะกลับบ้านแต่ไม่รู้จะกลับวันไหนแต่เป็นคำประกาศที่กลายเป็นปัญหาการชุบชีวิตให้กับพลเอกประยุทธ์แล้วเนี่ย ดังนั้นเอากันแบบแฟร์ๆไหมครับไม่ต้องสลับซับซ้อนอะไรเลยทักษิณออกคลับเฮาส์ครั้งหน้าประกาศเลยครับว่าจะกลับก่อนการเลือกตั้ง ถ้าวันเลือกตั้งแล้วยังไม่กลับเนี่ยพี่น้องประชาชนไม่ต้องเลือกเพื่อไทย ส่วนผลลัพธ์จะเกิดอะไรขึ้นจะพังขนาดไหนก็แล้วแต่สิครับเพื่อให้เป็นสัจจะวาจาสักครั้งหนึ่งนะครับทักษิณครับ หรือถ้าหากว่าจะกลับหลังเลือกตั้งเนี่ยก็ต้องแถลงมาด้วยนะครับว่าจะเป็นวันไหนหากไม่กลับเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยออกมาไล่รัฐบาลได้เลย ทั้งหมดนี้ต้องเดิมพันกับประชาชนอย่างตรงไปตรงมานะครับเพื่อแลกกับเสียงแลนสไลด์เอาไหมครับ กองเชียร์ทักษิณต้องรับรู้ด้วยนะครับว่าทักษิณเนี่ยเป็นคนประกาศอย่างอหังกาจองหองว่าจะกลับบ้านไม่แก้ไขกฎหมายไม่พึ่งเพื่อไทยไม่สมยอมพรรคพลังประชารัฐ แต่จะใช้หัวใจอย่างเดียวนี่แหละ ในเมื่อทำขึงขังยิงอวดดีแบบนี้ ก็แถลงเป็นสัจจะวาจาเดิมพันกันเลยไหมครับถ้าไม่กลับก็ไม่ต้องเลือกพรรคเพื่อไทย และถ้าหากเพื่อไทยตั้งรัฐบาลก็ให้ประชาชนเนี่ยออกมาไล่รัฐบาลได้เลย เอาอย่างนั้นไหมครับ คำถามยอดฮิตว่าพรรคเพื่อไทยจะรวมกับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่เนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยตอบ หรือตอบก็ตอบไม่ตรงคำถามอยู่เสมอๆนั่นแหละครับ ดังนั้นเนี่ยผมจึงต้องถามทุกวันนั่นแหละครับเพื่อให้ได้คำตอบให้ชัดเจนและตรงกับคำถามด้วยนะครับว่าทั้งก่อนและหลังการเลือกตั้งเนี่ยจะจับมือหรือไม่จับมือกับพลังประชารัฐ ดังนั้นเมื่อต้องการเสียงแลนสไลด์ก็ต้องมีคำตอบชัดเจนเอามาเดิมพันด้วยนะครับ สถานการณ์ทางการเมืองขณะนี้เนี่ยมีการตีมึนกันทั้งกระดานแล้วครับวันนี้ต้องนับพลเอกประยุทธ์เริ่มต้นเสียงรองรับและสองร้อยห้าสิบเสียงด้วยกันจากสว ถ้าหากว่าหลังการเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้จะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่เสียงสวเนี่ยจะอพยพมาหนุนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับซึ่งตอนนี้พลเอกประวิตรก็ทำตัวเป็นนักการเมืองแล้วครับยอมทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสักครั้งหนึ่ง ผมไม่ต้องการให้ประชาชนเนี่ยมาโดนทักษิณหลอกเหมือนกับผมที่โดนหลอกมาแล้ว เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยเชื่อว่าเพื่อไทยก็สามารถที่จะสร้างปรากฏการณ์ให้ประชาชนเนี่ยยอมรับพลเอกประวิตรได้ และเมื่อเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีก็ชื่อพลเอกประวิตรนะครับจึงพยายามที่จะนำเอานายสุรเกียรติเสถียรไทยเนี่ยมาข่มพลเอกประวิตรถอยเพียงแต่นายสุรเกียรติจะรับหรือไม่รับเท่านั้นเอง ปรากฏการณ์ทางการเมืองนี้ เห็นและก็รับรู้กันมาทั้งกระดานจนหมดแล้วนะครับว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นแล้วประชาชนกำลังถูกต้มอีกแล้วครับดังนั้นจึงถามกันจริงๆจังๆอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมทักษิณไม่ตอบ ว่าจะจับมือกับพลเอกประวิตรหรือไม่ล่ะครับ ทักษิณนี่เป็นหมูในอวยของพลเอกประวิตรอยู่แล้ว เพราะว่าพลเอกประวิตรเป็นคนมีบารมีนะครับดีลจำนำข้าวภาคสองเนี่ยยังต่อรองปล่อยตัวกันได้เลย อย่างไรก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าการจับมือเป็นเครื่องต่อรองกันกับคดีจำนำข้าวภาคสองถ้าหากทักษิณเบี้ยว คงโดนเล่นงานแล้วครับเมื่อพลเอกประวิตรทำผิดให้เป็นถูกได้เนี่ยทักษิณจึงเป็นหมูในอวยเลยถ้าเบี้ยวโดนคดีเล่นงานแน่ เมื่อทักษิณเป็นหมูในอวยแล้วเนี่ยจะพาประชาชนเป็นหมูในอวยด้วยไม่ได้นะครับ ดังนั้น การที่ผมถาม ว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่ ไม่ใช่ต้องการจะเผาพรรคเพื่อไทยนะครับแต่จะเป็นประโยชน์ซะด้วยซ้ำไป เพราะว่าผมเนี่ยไม่ต้องการให้เพื่อไทยเนี่ยไฟไหม้ครับเนื่องจากประชาชนผิดหวังคำถามของผมจึงเป็นการป้องกันอนาคตและแสดงความแฟร์ๆกับประชาชนด้วย และขณะนี้ถ้าเพื่อไทยเนี่ยยิ่งไม่ตอบคำถามก็ยิ่งน่าสงสัยมากขึ้นนะครับ ผมจะถามถึงการจับมือกับพลังประชารัฐถามทุกวันนั่นแหละครับเนื่องจากเรื่องนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่วิกฤตครั้งใหญ่ จึงต้องทำให้มีความจริงเกิดขึ้นกับพรรคการเมือง ต้องจับให้มั่นคั้นให้ตายดังนั้นถ้าสุจริตใจแล้วจะเกิดประโยชน์กับพรรคเพื่อไทยเองนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็ยังเชื่ออีกว่าสำหรับผู้ที่รักประชาธิปไตยจริงไม่ได้บูชาบุคคลแล้วเนี่ยนะครับ ต้องไม่ลืมว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยพลเอกประวิตรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม พลเอกอนุพงศ์เป็นผู้บัญชาการทหารบก และพลเอกประยุทธ์เป็นรองผู้บัญชาการทหารบก แล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์เป็นคนเดินตามหลังแล้วในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คนยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ชื่อว่าพลเอกประยุทธ์เหล่านี้แหละครับมันเป็นข้อมูลดิบที่นำมาทบทวนแล้วก็บันทึกเอาไว้เพื่อจดจำการชุมนุมของคนเสื้อแดงที่ถนนอักษะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดนปิดก๊อกหรือว่าโดนสกัดห้ามคนไปชุมนุม ซึ่งทำได้ มีอยู่คนเดียวเท่านั้นแหละครับ อีกทั้งยิ่งลักษณ์นี่ก็ออกนอกประเทศไทยได้ยังไงซึ่งพลเอกประยุทธ์ต้องตอบคำถามด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการเมืองเนี่ยมันเป็นละครที่เลวร้ายลวงล่อจนประเทศไปไหนไม่ได้ หลังรอห้าปฏิรูปประเทศแล้วเนี่ยยังไม่มีการปฏิรูปจริงจังขึ้นอีกเลยจนถึงปัจจุบันนี้ เมื่อวันนี้ไวทีวีก็พยายามจะจับผมเนี่ยมัดกับพลเอกประยุทธ์และก็นายสุเทพซึ่งไม่สำเร็จหรอกครับ ผมจะบอกให้ บรรดานักการเมือง ไม่ว่าคุณจะมาจากไหนก็ตามเนี่ย คุณจะเกรงใจประชาชนเกรงใจได้หรือไม่ครับ และไม่หลอกประชาชนกันสักครั้งหนึ่งเนี่ยทำได้หรือเปล่าครับ แล้วเริ่มคิดทำประเทศขึ้นมาใหม่นะครับข้อเสนอของคณะหลอมรวมถ้ารับฟังแล้วบ้างที่จะได้กติกาที่มีความพร้อมขึ้นมาใหม่นำไปเลือกตั้งอย่างเท่าเทียมและก็ยุติธรรมทุกพรรคได้นะครับ